เรื่องนี้เราไปเจอมาจากใน Twitter พอเห็นชื่อเรื่องเนี่ยเรารีบกดซื้อเลย คือเราชอบมากเลยตรงที่บอกว่าต้องแลกด้วยจิตวิญญาณเนี่ย เราคิดว่ามันต้องมีการฆาตกรรม ต้องมีลึกลับซ่อนเงื่อน แล้วก็ต้องมีผีด้วยแน่นอน ซึ่งคนงมงายอย่างเราจะพลาดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ พออ่านไปเรื่อยๆ เฮ้ย เนื้อเรื่องดีว่ะ อ่านง่ายด้วย ไม่มีดราม่า คือรอบแรกอะเราโดนตกด้วยเนื้อเรื่องมาแล้วใช่ปะ แล้ว step ต่อมาที่ทำให้สาววายอย่างเราเนี่ย มันดีต่อใจอะมันดีต่อใจ ก็คือ NC จ้า คือมันฮอตมากอะแก คืออยากกรี๊ดเลยอะคือมันต้องแซ่บเบอร์นี้เลยเหรอ อดทนไว้ อดทนไว้ พุทโธธัมโมสังโฆท่องไว้ที่รักท่องไว้ โอเค ต่อไปตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆค่ะ เราจะจริงจังเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะ นิยายเรื่องนี้เป็นเหมือนเรื่องเล่าของตระกูลตระกูลหนึ่งคือตระกูลนี้เป็นตระกูลของนายเอกค่ะ ก็คือทำขนมทำอาหารกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยราชวงศ์จีนยังไม่ล่มสลาย เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเล่าว่าตระกูลเนี่ยมีความเป็นมายังไงทำไมถึงทำขนมได้อร่อยขนาดนี้ แล้วต้องฝ่าฟันอะไรกันมาบ้าง กว่าจะได้เป็นบริษัทอย่างทุกวันนี้ เรื่องราวก็จะไล่ไปใช่ไหม ทีเนี้ยประเด็นคือมันอยู่รุ่นที่ 3 จะเกมเฉย เพราะว่าบริหารไม่เป็นทักษะการทำขนมก็ไม่มี คือก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจอะไรเลยกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ รุ่นที่3เนี่ยเราขอเรียกว่าคุณปู่นะคะ คุณปู่เนี่ยพอมีลูกก็หวังจะพึ่งรุ่นลูก แต่ไอ้รุ่นลูกรุ่นที่4เนี่ยพากันชิบหาย เอาแต่ผลาญเงินไม่ได้ทำอะไรดีๆเลย แล้วชีวิตนี้คือจะยังไงต่อ คุณปู่ก็เป็นคนแก่พังงาบพังงาบอะคือจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ สภาพบริษัทก็คือจะเจ๊งคือหัวทิ่มดิ่งลงเหวไปเลยจ้ะ แต่แล้วก็มีแสงส่องลงมาจากสวรรค์ ก็คือมีหลานในรุ่นที่5เนี่ยมีอยู่คนนึง มีพรสวรรค์ในการทำขนม แถมยังเคยประกวดชนะในรายการดังๆ ซึ่งก็คือนายเอกนั่นเอง แต่คุณปู่อ่ะดันไม่รู้ว่ามีหลานคนนี้ เพราะอีลูกชายตัวดีอ่ะ คือมีเมียเล็กเมียน้อยเนี่ยยัวเยี้ยไปหมดเลย คุณปู่ก็เลยไม่เคยรับรู้การมีตัวตนของเด็กคนนี้เลย จนมารู้ว่าเป็นลูกหลานในตระกูลเพราะมันออกข่าวเนี่ยแหละ แล้วนายเอกอ่ะคือมีพรสวรรค์ในการทำขนมมาก คือถึงขั้นแบบว่าชิมเข้าไปแล้วเนี่ยรู้เลยว่าใส่อะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่ แล้วปู่อ่ะพอเห็นว่าหลานคนเนี้ยมีความสามารถก็เลยดึงตัวมาใช้งาน คือภายในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยนอกจากช่วยให้บริษัทที่กำลังจะดิ่งลงเหวแล้วก็ไปถึงพื้นนรกเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ในภพภูมิมนุษย์ มันยังไม่พอนะ คือจะสูงขึ้นไปถึงสวรรค์อยู่แล้ว กลายเป็นบริษัทเนี่ยกลับมาโด่งดัง แถมยังวางขายสินค้าในอีกหลายประเทศเลย แต่ก็นะได้ดีแล้วก็ต้องมีคนอิจฉาบรรดาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยตระกูลเนี่ยก็ต้องการให้นายเอกพิสูจน์ตัวตน โดยการไปแข่งทำอาหารในรายการทำอาหารระดับโลกรายการหนึ่งแต่ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง แถมยังมีญาติพี่น้องเนี่ยวางแผนกันฆ่าด้วย ก็คือไปยุ่งอะไรกับพวกระบบเครื่องรถไม่รู้ว่าให้มันเสียการควบคุม สุดท้ายนายเอกก็ประสบอุบัติเหตุ แต่ไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นนะ เพราะว่าลิ้นเนี่ยอยู่ๆก็ชิมรสหวานไม่ได้ กินน้ำตาลเป็นช้อนอ่ะก็ยังไม่รู้สึกถึงความหวาน คือพยายามรักษาแค่ไหนอ่ะก็ไม่มีหนทางในการรักษาเลย นายเอกก็คือทุกข์มากจนจะตรอมใจตายอยู่แล้วอะในคืนคืนนึงที่ร้องไห้จนหลับไป แต่แล้วผีบรรพบุรุษอะเห็นลูกหลานก็ทุกข์ใจยอมฝืนชะตาฟ้าลิขิตลงมา เพื่อบอกหนทางรักษาให้กับนายเอกที่การรักษาก็คือให้ไปที่ฮวงซุยของตระกูล ไปที่หลุมของบรรพบุรุษ แล้วคนที่นั่นอะจะเป็นคนช่วย แล้วคนที่มาช่วยเนี่ยถ้าเขาต้องการอะไรอะก็โปรดช่วยเหลือเขาด้วย พอสะดุ้งตื่นจากฝันอะตอนนั้นเป็นเวลาตี 2นายเอกจะทำยังไงได้อะมันเป็นความหวังเดียวนี่ น้องก็เลยขับรถไปที่ฮวงซุยเลย แล้วพอไปถึงอะน้องก็รีบเดินเข้าไปที่หลุมศพบรรพบุรุษเลย พอเดินเข้าไปเรื่อยๆอะแล้วก็เจอ แต่ที่เจออะไม่ใช่คนนะดิ แต่ดันเป็นผี แถมยังเป็นผีผัวเก่าจากชาติที่แล้วอีก อ่ะพอไม่ spoil ต่อแล้วไปอ่านเอาเอง แล้วคือนอกจากเนื้อเรื่องอะที่เราว่าน่าสนใจแล้วอะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ย้ำเลยนะว่ามากจริงๆ ก็คือราคาวุ้ย คือมันลด 50%นะแก มันเหลือเล่มละ109 บาท ตบมือดีรออะไรอะ ดูเหมือนจำนวนจะน้อยนะ มี100กว่าหน้า แต่จะบอกว่าบรรทัดแน่นมาก เนื้อเรื่องเนี่ยคืออัดอยู่ใน100กว่าหน้านั้นอะ เอาเป็นว่าของดีมีคุณภาพ ไปอ่านละกัน ลองไปซื้อดู ส่วนอันนี้เป็น Twitter นักเขียน เราเห็นว่าเขามีหลายงานเลย น่าจะดีเหมือนกัน ลองไปอ่านกันดูนะ